สวัสดีครับอีสานบัดทินหากินไกลบ้านครับพี่น้อง มามื้อนี้ที่มา ตำ นี่ครับ ตำซั่วสุเซียนน้องกินครับนี่ครับมีกับมีอันนี้ครับพี่น้องข้าวปุ้น ตำแครอทครับพี่น้องแล้วก็ผักบุ้ง
อืม
อันนี้เป็นผักกับเนาะครับเนาะมาเริ่มกันเลย มื้อมื้อเช้านี้
เครื่อง
มื้อเช้านี้ เมาหลาย ก็เลยอยากกินเผ็ดๆนะครับพี่น้อง
เบิ่งดู
เผ็ดนะครับพี่น้องเนาะ
อืม กระเทียมใส่อยู่บ่กระเทียม
ใส่ครับใส่ ใส่จักหน่อย
อืม
ครับพี่น้อง
แม่นบ่ตำอันนี้บ่มีแนวแก้นี่
บ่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 
<laughs> บ่แม่นดอกขมปากอยู่นี่กัน
เผ็ดเผ็ดนะครับพี่น้องตำเผ็ดเผ็ดครับ ใส่ กระเทียม ตำซั่วครับพี่น้องครับมื้อนี้ตำซั่วครับ มันจักน้อย
อืม บ่เอาเกลือใส่บ่มันจั่งบ่เด่น
ใส่ผงชูรสแทนก็ได้
อื อๆๆ
ครับพี่น้อง อีสานปัดถิ่นหากินไกลบ้านครับพี่น้องเด้อมื้อนี้นี่ บรรยากาศข้างนอกนี่หนาวหลายครับพี่น้องหนาวแรง
อือ
มื้อเช้าก็พากันกินเหล้าครับพี่น้อง เมาก็เลยตำซั่ว แซ่บๆสู่เซียนน้องกินกันนะนี่ประมาณนี้ครับ
อืม ก็ละเอียดอยู่เดะ
ตำซั่วครับพี่น้องครับตำซั่วครับตำข้าวปุ้น ตำแครอทตำผักบุ้งรวมกันโลดตำซั่วตำมั้วไปโลดอืม แซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับว่าแต่มีปลาแดกกับผงชูรส มื้อนี้บ่มีเหล้าครับพี่น้องมื้ออื่นจั่งค่อยสิว่ากันใหม่ ซดเผ็ดเผ็ดให้มันส่างแล้วก็เข้านอนครับพี่น้องเบิ่งหนอกเบิ่งหนังมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดครับพี่น้อง
เอาวันหยุดไม่กินเหล้าไปกินมื้อที่โรงงานบ่
แม่นครับผม
<laughs> โอ้ย
ตามสไตล์ครับกินแล้วแล้วก็ไม่ต้องลงงานเขาว่า นี่คือสเต็ปเราครับโอ้เผ็ดเป็นตาเผ็ดแรงแท้จั่งซี้เนาะตาเผ็ดแรง
โอ้โอ้ยบ่เป็นหยังคืออยู่คืออยู่
เนาะ จวดๆไปเลยเนาะ
เอาแบบจวดๆเอามันดีดโลด
อ่าตำจวดๆให้มันดีดไปเลย
แต่ว่าเราว่าสิมานั่งเบิ่งนี่มันบ่แม่นนี่
เออ บ่
บ่ได้ถอนนี่
คืออยู่บ่บ่คือดอกพี่
เฮ็ดจั่งใด
เมาเด้
เมาก็นอนตั่วก็กินเฮ็ดจั่งใดมานั่งเบิ่งกันนี่
อืมเนาะ เนาะครับบ่ต้องเอาแหลกปานใดดอกเดี๋ยวมันสิมันสิเผ็ดแรง
เออๆอู้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จัดเลยจัดเลย
อืม
อืม
ตำรอบแรกนี้ต้องเอาแครอทลงก่อนเนาะ ตามสเต็ป แครอทลงก่อน
ปรุงกันจักสามสี่บาทกันค่อยโยนลงแต่ละอย่าง
อืม เผ็ดๆครับพี่น้องครับเผ็ดๆมื้อนี้คลิปสั้นๆนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้
อืมใส่เครื่อง
ใส่น้ำปลาลงไป
อืม
ปลาแดกปลาแดกตาแซ่บครับพี่น้อง
อืม
นี่ ตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้อง
อืมเอาสอง นี่คือน้ำมะนาว
น้ำเน่า
อืม
ขาดบ่ได้ดอกผม
ผงนัว
ปลาแดกกับ ปลาแดกกับผงชูรสขาดบ่ได้ครับพี่น้องโอ้เมื่อกี้ก็ใส่แล้วเนาะ
อืม น้ำตาล
หยอดน้ำตาลจักหน่อยครับพี่น้อง
น้ำปลาคาไปแล้ววะ
ใส่ไปแล้ว
อืม
เนี่ยครับ
อ๋อโคเลโคเลโอ้ โคเลโคเล
อืม จวดจาดฟาดบึ้มครับพี่น้องมาครับ
อืมอืม เครื่องเคียงปึ๊บ
ใส่ครับใส่ผักบุ้งใส่ ถั่วลงไป
อืม อืม
ตำซั่วเผ็ดๆสด ครับพี่น้อง มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่มื้อนี้ก็พอซะก่อนกินแล้วแล้ว นี่ครับพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มครับ
อืม
ตำซั่วครับพี่น้องตำซั่วครับ
อืมอืม มา จัดจ้านขนาดเลย สีสัน
เป็นครับสุดยอดครับพี่น้อง
อืมอืม
อ่ะ
เอาทำนั่นละ เบิ่ง
ซิมครับซิมซิมซิม
ชิมเบิ่ง เป็นตะขาดปลาแดกอยู่บ่ ชิมเบิ่งเอ้า โอ้ยมันคือบ่น้อบ่นี่ <laughs> มีแนวจวดกูเบื่อเด้ สิกินแนวจวดแล้วแต่มึงบ่เป็นมานั่งกินกันมันแม่นบ่เนาะ ขาดหยังปลาแดกจักหน่อยบ่
น้ำปลาจักหน่อยครับพี่น้อง
ปลาแดกได้ถึงแล้วบ่
ปลาแดกจักหน่อย เนี่ย
โอ้บอกมันน้ำลายไหลห่ามึงเอ้ย
จวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้องโอ้เผ็ด
อืม น้ำตาลใส่อีกอยู่บ่
บ่ครับบ่บ่พอแล้ว
อืมเอาแบบจวดๆเลย
โอ้เผ็ดเด้อพี่น้องครับ
รอละเรียบร้อย
อืม
จบ
ตำมั่วครับ
คักไปยัง ใส่จานให้เพิ่นเบิ่งดูบาดนี้คักไปยังล่ะบัดนี้เฮาว่า
อ้าว
เอามาทางพี่อืม
เรียบร้อยครับพี่น้องมัน
อืมสีสัน โอ้มีบักกอกรู้สึกว่าอันมีอันนี้
มีปูมีนี่ครับ
อืมมีบักเอาว่าไงว่าผิดมีอันแครอทถ้ามีบักกอกบ้านเฮามีกระปูมีปลาหมึกนี่
ตรวจจัดฟันเบิ่งมาพี่น้องเบิ่ง
อืม
ใช่ๆครับบัดนี้ อื
โอ้ย
มตำซั่วครับพี่น้องครับ
โคเล่เบิดเลยกู โอ้ย
เอา
ว้าว
จวดจัดฟาดบึ้มครับ เอา
ว้า
เส้นของซิมมันกันนะ มา
โอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดเนาะบาดนี้คือสิจวดจ๊าดเนาะเดี๋ยวเบิ่งสีสัน
จวดจัดฟาดบึ้มครับเอา
เอา
โอ้โห เป็นจังได
อ่าตำซั่วอีแม่
อลังการบ่อลังการงานสร้างบ่อื้อหือมาเด้อพี่น้องครับบัดนี้มามามาเฮา
อือๆคือเป็นจั่งใดวะ
อืมเอา
อื้อ
เดี๋ยวมันซ่วงครับพี่น้องครับนี่
อืมบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วบ่ได้บ่ได้ตัวเว้าเฮาแล้วบ่ได้บ่คือ
อื้อหือโอ้แซ่บดีพี่น้องอื้อหือ
หาแนวมาสอนเด้อ บ่แม่นบ่แม่นสิมานั่งจังซี่ บ่ได้บ่ได้
โอ้แซ่บเด้อ
หาแนวสอนเด้อ
โอ้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อบัด
โอ้แซ่บเด้
อืม
โอ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮา
ถ้ามีแนวอันนี้ก็แต่ว่าถ้ามีอัน นั่นแหละแนวสอน
เอา โอ้สุดยอดเลยบัดนี้
อันนี้มันขวดขวดตู้
เอาคนหน่อยนะเออนั่นแหละ
ขวดขวดอะไรมานี่
นั่นแหละเขาเอามาให้
อ๋อขวด บ่ได้บ่ได้แล้วแต่ต้องกินแล้วบ่คือแซ่บแล้ว
โอ้โห
รู้สึกว่าแซ่บนะ
มาเด้อพี่น้องครับ
โอ้คือเป็นจังไดเมนูนี่บัด
โอ้ตัวเดียวแต่มันสร้างเด้อ
พวกสอนนี่คือเป็นจังไดเมนูนี่
<laughs> มื้อเช้ากินเหล้าหลายครับพี่น้องก็เลยอยากตำเผ็ดๆให้มันใน
โอ้เมนูนี่ขาดบ่ได้เลย
เสี้ยนหนอง สร้างกันนะเอาไปเอามาสิฟังเด้อครับบัดนี้
ห่วย
<laughs> สิฟังครับพี่น้องครับ
เขา เขาคือเด้นี่เขาบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่
เสี้ยนหนองสิฟังครับเอาเหล้าออกมานะครับพี่น้อง
วันหยุดวันหยุดวันหยุดครับวันหยุด
มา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 ครับ
ธรรมดา โอ้ เอ้า
อื้อหือ
เฮาว่านี่เลยนะจ๊ะ
อื้อหือครับพี่น้องอื้อหือ
รอบหน้าเด้อ ซื้อบักหุ่งไว้หน่วยหนึงกับบักกอกอันบางอย่างก็
แครอท
แครอท
โอ้โห
รู้สึกว่าดีเลยนี่เอาเอาแก้กันแก้กัน
สุดยอดครับพี่น้องครับมามามาครับ
คือเราคือเรา
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะ ราดชิมสักสองคำแล้วก็ลาท่านผู้ชมเฮา
เอาเอา เอา เอา คักแล้วมื้อนี้
มาจวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้องบัดป๊า
รู้สึกว่าคักแล้ว
ดตัว
โอ้โหผ่านว่ะ ผ่านผ่านเมนูนี้ผ่าน
เฮ้ยยังคือตักโดนแต่ยนนี่เสี้ยนหนอง
เอา
เอา จวดจาดฟาดบึ้มครับปื๊ดตัว
อื ม
โอ้โห
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเด้อครับพี่น้องครับบัดนี้มากินตำซั่วนำกันครับเผ็ดเผ็ด
อืมแซ่บ
โอ้เผ็ดเอาล่าพี่ล่าน้องครับพี่น้องครับบัดนี้
เด็ด ครับเอา
คลิปหน้าพอกันไหมครับผม มา
แซ่บครับมื้อนี้ตำซั่ว
แซ่บครับแซ่บครับ คิดว่าจะบ่ซ่วงดอก
เอาอีกจักอันลูก
อืม เอาไปมากสิฝังสับบันครับพี่น้องครับป๊าดตัว โอ้อลังการเนาะ ตำซั่วเฮาอืมแซ่บแห้งครับเอ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
คลิปหน้าพอกันไหมเด้อพี่น้องครับมื้อนี้คลิปสั้นๆครับพี่น้องอยู่เฮียนอยู่ห้องนี่แหละครับสั้นๆน้อยๆครับผม
ครับ
แรงงานไทยในเกาหลีใต้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม